ไอ้เหี้ย ยิงระยะไกลอุ้ย ยิงไม่โดนนะแป๊บหนึ่ง อุ้ย โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย สวัสดีครับอยู่ผมBenToZero วันนี้มาเล่นเกม My Friendly Neighborhood เป็นเกมแนวสยองขวัญที่เป็นตุ๊กตาแล้วเหมือนเราจะเป็นคนไล่ยิงตุ๊กตาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะเห็นไตเติ้ลมันอยู่ ก็จะมาเล่นให้ดูแล้วกันโอเคพร้อมเล่นกันเลยดีกว่าไป New Save มี Normal กับ Survival Survival น่าจะตายเลยแน่เลยเอา Normal ก่อนแล้วกันเรายังไม่รู้การวิธีการเล่นเลย โอเค เออ หน้านี้ โอ้ เริ่มมาเรามีปืนเลย โอ้ แล้ว เอ บี ซี หนึ่ง สอง สาม อีหยังวะ เฮ้ย อืม มันเป็นถุงมือที่พูดได้ เออ สุดบิดปัดเป็ด โอ้ โอ้ควงได้ด้วย มันเหมือนมันจะพูดอะไรสักอย่างแต่ผมแปลไม่ออกจริงๆนะก็คือผมไม่ได้เอาโทรศัพท์ขึ้นมา ก็น่าจะขึ้นศัพท์ให้มั้ง หรือไม่ขึ้นมีสองอย่างเอ้าเข้าได้เลยเหรอเอ้าประตูกลางยังไม่เข้าเลย เออ fuck อะไรวะ ล็อก ตัวอะไรวะหน้า นี่ไง กด E ฮะ กด E อ๋อ ล็อกมันเหรอ พูดมากพูดมาก พูดมาก โอเคเป็นเกมยิงปืนซะแล้ว หนู เอ่อกด reload ยังไง ถามเอ่อ โอ้ เดี๋ยว โอ้เกมเหมือน Resident Evil สี่ เลย เอ่อแต่ผมสงสัยว่า reload ยังไง เอ๊ะ อะไรวะเหมือนกด F มันเหมือนเป็นเอกสารอะไรสักอย่าง โอ้ Resident Evil โอเค เดี๋ยวผมมีปัญหาการ reload อ่ะ เอ่อ E เอ่อ อ๋อ โอ้ตายแล้ว reload ยังไงวะ เดี๋ยวผมขอดู setting แป๊บว่ามัน reload ยังไง controller มันเหมือนว่ามี reload ตรงไหนกด R map เอ้ามันเป็น map อ่ะ เอ่อ ก็ยังไม่เข้าใจว่ามัน reload ยังไง โอเค ห้องถัดไป เปิดแม่งทุกห้องเลย มันเอาอุ้ยปืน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  อู้ได้ได้ปืนว่ะ กดหนึ่งสองเปลี่ยนปืนโอเค มันน่าจะเป็นพื้นฐานของการเปลี่ยนปืนทุกเกมอุ้ย เงินโทเทน แม่ง Resident Evil ชัดๆเดี๋ยว โอ้มีลูกศูนย์สองนัด reload ยังไง ฮะ reload ไม่ได้เหรอจริงดิเดี๋ยวอ๋อมันเปิดทีละไอ้นี่ โอ้มีเทป เทปก็คือ ล็อกตัวมันแต่มันไม่มีวันตาย ก็ยิงให้มันสลบเฉยๆเหรอ โอเค เดี๋ยวนะ ผมลืมมัน มันไอ ไอ้นี่มันคืออะไร ฮะเอกสาร โอ้โห แป๊บหนึ่งนะผมขอแปลนิดนึง จะได้ใช้เพราะมันกด F มันดูโน้ตได้เอ้ย เออกด F มาดูโน้ตได้ ผมก็แปลไม่เข้าใจขนาดนั้นขออภัยด้วยนะครับโอเคเล่นต่อเลยดีกว่า เราเล่นเกมดีกว่า เราจะได้ไม่งงกับเกม อืมกด E ฮะ ล็อกเหรออืมกด R ดู map แต่มันไม่มี map อืม What the fuck นี่ไง โอ้ขนลุกเฮ้ยเก็บได้เดี๋ยวเก็บ reload โอเค ตรงนี้เคยไปหรือเปล่าไม่เคยไป เอ่อมีเลือด มีเทป มันเหมือนเป็นเกมฟาร์มของเลยไอ้นี่อะไรเนี่ย เอ๋อ โอ้ อะไรวะน่ะ โอเค อันนี้อะไรโอ้ยเหี้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยตกใจโอ้ย โอ้ตกใจเลย โอเค โอ้ฟัก ผมขอแปลแป๊บมันคืออะไรวะ อันนี้ แปลได้ก็คือเบนนี่วันนี้คุณพาฉันกลับบ้านได้ไหม ฉันรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยหลังจากการลวนลามบนถนนเกสตรีทเมื่อคืนก่อนดูเหมือนเมืองจะรุนแรงขึ้นทุกวันบางวันฉันรู้สึกเหมือนเป็นที่เดียวที่ปลอดภัยสำหรับเพื่อนบ้านฉันรู้ว่ามันงี่เง่าแต่มันมีความหมายสำหรับฉันคุณเกตเวลเราให้ประมาณหกโมง หกโมงสามสิบนาทีเหรอมาพบกับฉันที่ล็อบบี้สำนักงานจูเลียโอเค ก็ประมาณนี้นะกัน ถ้าแปลผิดประการใดขออภัยด้วยแปลแบบ Google แปล โอ้โหตกใจนึกก็ติดอะไรไอ้นี่ก็อะไรไม่รู้โอเคเราต้องหาอะไร มาตัด อันนี้มันล็อก โอเคออกข้างนอกกันเลย ตรงนี้ โอเค ห้องนี้ยังไม่ได้ไป เหมือนมันจะมีตัวอยู่ Welcome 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 อีไง reload สิครับ นี่ไง โอเค หมดแล้วเนาะ อืม เทปหมดแล้วเนี่ย อุ้ย อะไรอ่ะ หนู มันเป็นตัวการ์ตูนที่แปลกประหลาดมาก แล้วกด reload ไม่ได้ด้วยในเกมนี้ โอเค หรือมันต้องกดมาข้างวะ ไม่ใช่ อ๋อ puzzle เหรออืม ก็สาม เอ่อ ทำไงวะ มันเหมือนจะเป็น puzzle แล้วทีนี้
Looks like it needs power.
ต้องการ power เหรอ โอเค หาพลังงานก่อนแล้วกัน ล็อก ล็อกมันเยอะจังวะ โอเค โอ้ แผนที่นี่ไง อู้ใหญ่มากนะ ให้มันเป็นเกม Open World เหรอ หรือเปล่า แต่มันให้บอกไปหาที่ล็อบบี้ เอ้า ฮะ อ๋อ นี่ save เหรอ โอ้ อย่างวะเนี่ย คืออะไรอ่ะ โอ้ ของผมเยอะมากเลย อันนี้น่าจะเป็นกระสุนนะมั้ง ไอ้นี่มันเป็นกระสุนซอง ไอ้นี่มัน เอ้า คืออะไรอ่ะ ผมไม่แน่ใจนะ เอ่อ อ๋อ ลูกกระสุน โอเค ลูกกระสุนซอง โอเค เก็บ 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 แล้วมีเลือดด้วยเกมนี้ โอเค เราไปอีกห้องหนึ่งแล้วกัน เผื่อมันจะได้อะไรมา แม่งร้องเพลงเลย โอ้ย
What do you do when you get upset? Do you let it
โอ้ขนลุก ไม่ชอบตุ๊กตาพวกนี้เลย
about the time that my friend Pearl cut me all
ตรงนี้ ไม่มีอะไร เข้าไปประตู เอ่ม
Hey! Who's there?
เสียงอะไรวะ ฮะ อะไรวะ อะไรอ่ะ เราอยู่ห้องนี้ เอ่อ ให้กูทำอะไร เปิดไฟ หุย ตัวอะไรวะ
What was that?
อืม คืออะไรเนี่ยหนึ่งสอง สาม
Boy, do I have just the thing for you. <laughs> Oh, shoot.
ไอ้เหี้ย ยิงระยะไกลอุ้ย ยิงไม่โดนนะแป๊บหนึ่ง อุ้ย โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย รีโหลดยิงรัวๆไปเลย ซองทำไมซอง ซองลูกหมดลูกกูหมดเดี๋ยวลูกกูหมด ใจเย็น โอ้โหทำไมมันเยอะจังวะ โอเคหมดแล้ว หมดแล้วออกออกประตู ออกประตูก่อน เฮ้ยแล้วกูได้อะไรมา มันเป็นกล่องอุปกรณ์เหรอ อืมน่าจะไปห้องนู้นเดี๋ยวผมถือปืน ลูกกูหมดพอดี อันน้องทำอะไร นี่ไง นี่ไง โอเค แล้ว ยังไงต่อ อ่าฮะอ๋อเดี๋ยว ฮะ อะไรอ่ะ มันคืออะไร อืม ฮะ อ่า เสียหายแล้ว มันเหมือนมันจะเป็น มีกระดาษถึงเจ้าหน้าที่ก่อสร้างทุกคนเนื่องจากมีการปรับปรุง ขั้นตอนที่ลึกลึกกว่าอย่างต่อเนื่องจึงได้มีการติดตั้งประตูที่มีความปลอดภัยสูงเพื่อกันไม่ให้ หุ่นเชิดที่ออกจากโซนก่อสร้างพนักงานทุกคนได้รับชุดการ์ดสำหรับเปิดประตูหากคุณทำบัตรเจาะหายคุณสามารถใช้เครื่องนี้ทดแทนได้สำนักงานโอเค ต้องทำการ์ด แล้ว ถามก่อนว่าผมทำเป็นไหม ไม่มันไม่มีใบอะไรเลย เออ ถ้ามันได้ทีละสองใช่ไหม ได้ทีละสอง มันก็ไม่ได้อยู่ดี ใช่ป่ะ ถ้าคิดง่ายๆ อ้าว ไอ้เหี้ยเสือกผ่านเลย โอเค อ้าว แล้วไงอ่ะ อ้าว แล้วอันนี้อ่ะ ตัว X อ๋อ ตัว X ตัว X เฮ้ย อันนี้ง่าย หมุนหนึ่งที หนึ่งที เฮ้ย มันย้อนทีละหนึ่งนี่ ที่หาย อ๋อเหี้ยใช้สมอง หมุนหนึ่งที อันนี้ล่ะ ลองวะ ลองดูวะ เฮ้ย เอาไป หนึ่ง อ้าวเฮียสึกถูก โอเค ขอบคุณมากครับ โอ้ย ยิงเปลืองกระสุนอีก เอ่อ ทำไมมันวงไป วี ไอ ไอ อ่ะ ไอ้นี่มัน ไอ วี เอ็กซ์ อ่ะ เอ่อ เดี๋ยวนะ อ้าวเฮียเดี๋ยวมันรี ชิบหาย โอเค มันแค่เป็นในนี่ เอ่อ วี ไอ ไอ ใช่ไหม วี ไอ ไอ เหรอ มันไม่ใช่ X มันการะบากว่ามันไม่ใช่อันนี้ โอเค น่าจะง่ายอ่ะ เดี๋ยว หนึ่งรอบ กดอีกรอบหนึ่ง โอเค นี่แหละ นี่แหละ ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไป วนไปหนึ่งที กดไปสองที ย้อนกลับไปหนึ่งที โคตรฉลาด เออ เปิดประตูแล้ว โอเค เปิดประตูแล้ว แล้วข้างในมีอะไร
Wow.
ว้าว
Wonder how deep this goes.
โอ้ อ้าว เหี้ยทางตัน สุดยอดว่ะ เดินมาทางนี้ดูดิ มันมีประตูโอ้เกมมันยาวมากฮะ มีเรือเหรอ เรือจะไปไหนอะ นี่ demo เหรอ อันนี้ก็เป็นเกม demo นะ ถ้าไม่มีใครไอ้นี่รู้ อันนี้คือเกม demo ที่แบบ นานมาก save ได้ ผมตัด part ตรงนี้แล้วกัน อันนี้มันคือ save ใช่ไหม ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันคือ save เปล่า แต่ผมตัด part ไว้ตรงนี้ก่อน โอเค เจอกันคลิปหน้า โอเค ถ้าใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เจอคลิปหน้าก่อน เดี๋ยวคลิปสองมาต่อ